สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับสาวๆ ในวิดีโอ How to มินอาในวง Girl's Day นะคะ ใน เอ็ม วี เพลงที่ชื่อว่า Something นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่โบฟังแล้วแบบชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าอัลบั้มนี้ วง Girl's Day เขามี performance ที่แบบดีขึ้นนะ ไม่เหมือนเด็กๆ ดูแบบเซ็กซี่นิดนึง ดูแบบ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เซ็กซี่ปนความน่ารัก ใครที่อยากจะแต่งหน้าลุคแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปดู how to ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ โบก็ได้ลงตัวรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะ รองพื้นที่โบลงนะคะ ก็คือตัว Diorskin Nude Skin Glowing Makeup นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สามหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ โบใช้ตัว Clinique Airbrush Concealer นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ Neutral Fair นะคะ ที่โหนกแก้มนะคะ เพื่อให้ความ glow แล้วก็ตรงไหนที่แบบอยากให้กระทบแสงนะ ลุคนี้มินอาจะเป็น ลุคที่แบบ glow มาก คือหน้าเธอแบบ สุดๆ สันจมูกนะคะ แล้วก็ริมฝีปากข้างบนตรงตัว Cupid's Bow นะคะ สำหรับบางคนอยากจะ ผสมตัวไฮไลท์ลงไปให้ทั่วหน้านะคะ อยากให้มัน glow ก็ได้แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าโบเป็นคนผิวผสมนะ บางทีแบบมันๆอะ คือมันจะ glow มากเกินไป ต่อไปโบก็จะลงแป้งนะคะ จะใช้แป้งของ Guerlain นะคะ Illuminating Powder ตัวนี้เบอร์ ศูนย์สอง beige นะคะ เป็นแป้งที่ให้ความ glow นิดหน่อยนะ แต่ว่าคือแบบไม่ glow วิงมากจนเกินไปนะคะ คือแบบแป้งตัวนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบแบบหอมมาก แต่ถ้าคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นกุหลาบเลย ไม่แนะนำ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบใช้ไปแล้วจะแบบเหม็นหรือเปล่าหรือยังไง ต่อไปจะมา contour กันด้วยตัว Etude House Aloha นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ข้างสันจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณ ข้างแก้ม คือในส่วนนี้จะไม่ contour มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแบบเน้นโครงหน้ามากไป ที่จริงแล้วการแต่งหน้าแนวเกาหลีเขาแบบจะไม่เน้น contour มากมาย จะเน้นแบบผิวสวย ผิว glow ใช่ไหม คือแบบผิวเขาสวยมาก จากนั้นเรามาลงไฮไลท์กันนะคะ ในตลับเขาก็จะมีอยู่แล้วไฮไลท์นะ โบก็จะลงบริเวณโหนกแก้มนะคะ ทับไปอีกทีถ้าใครไม่ใช้ไฮไลท์ที่อยู่ในตลับนี้นะ โบแนะนำให้เป็นไฮไลท์ที่สีออกทอง หรือไม่ก็ beige นะคะ ซึ่งมันจะดูธรรมชาติกว่าไฮไลท์ที่แบบเป็นสีบรอนซ์นะ กลางหน้าผากด้วย จากนั้นเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ โบก็จะใช้ตัว Etude House Drawing Eyebrow เบอร์ ศูนย์สาม เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็จะเขียนคิ้วที่แบบดูเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ สีอ่อนๆ ไม่เน้นความเข้ม เป็นคิ้วทรงตรงแบบเกาหลีนะคะคิ้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเริ่มการแต่งตากันเลยนะ ก่อนการแต่งตาทุกครั้งนะคะ ก็จะมาลง Eye Primer วันนี้โบก็จะใช้ของ Etude House Proof ten Eye Primer จากนั้นก็จะลงตัวครีม Eyeshadow นะคะ วันนี้จะใช้ Maybelline Color Tattoo นะคะ สี On and On Bronze เบอร์ สามสิบห้า ค่ะลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ จนถึงจนเกินรอยพับตาขึ้นมาอีกนะ จากนั้นเราก็จะมาลงอายแชโดว์กันเลยนะจ๊ะ วันนี้โบจะใช้เป็น palette ของ NARS นะคะ ตัวนี้จะเป็น Holiday Palette ชื่อว่า Palette ตัว Crime of Passion นะคะ ตัวนี้นั่นเอง ในนี้ก็จะมีอายแชโดว์โทนน้ำตาลดำนะคะ ซึ่งถ้าใครมีโทนนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ตัวนี้โบว่ามันแต่งได้ลุคนี้พอดีเป๊ะ โบก็เลยจะใช้ palette นี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัว bronzer แล้วก็ blush ให้ด้วยเลยนะ มันก็สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สีแรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นสีที่อ่อนสุดใน palette นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าแชมเปญ shimmer นิดนึงนะคะ โบจะลงที่บริเวณหัวตา จากนั้นก็จะใช้แปรงลักษณะแบบนี้นะคะ ลงสีน้ำตาลนะคะ ไปที่บริเวณ หางตานะคะ มาจนถึงกึ่งกลางตา จากนั้นก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ โดยโบจะใช้ตัว MAC Blacktrack นะคะ Fluid Line ตัวนี้สีดำ หลังจากนั้นนะคะ โบก็จะใช้ NYX Jumbo Eye Pencil นะคะ สี Cottage Cheese นะคะ ลงบริเวณขอบตาล่างนะคะ หรือว่าถุงใต้ตา ต่อไปโบจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมกับสีดำในการลงที่ขอบตาล่างนะคะ บริเวณเศษหนึ่งส่วนสาม จากนั้นเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปาดขนตากันค่ะ มาสคาร่าที่โบใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Fasio ตัวนี้จะเป็น Hyper Stay Mascara Magnet Plus Curl Volume นะคะ สำหรับข้างนี้ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะติดอีกข้างหนึ่งนะคะ รอให้กาวหมาดนิดนึงนะ โบก็จะติด เน้นไปที่บริเวณหางตานะคะ ให้ติดเลย หางตาของเราออกมาอีกนิดนึง ขอบตาด้านในนะคะ โบจะใช้ Dolly Wink นะคะ สีดำเป็นอายไลเนอร์ตัว แบบดินสอนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาปัดแก้มกันเลยนะ อันนี้โบก็จะใช้เป็น palette ตัวเดิมนะคะ แก้มเขาจะเป็นสี Deep Deep Toast นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เป็นชมพูอ่อนๆนะคะ มี shimmer ด้วย ปัดลงไปไม่เยอะนะคะ แค่บริเวณขมับนะคะ เข้ามาไปถึง เข้ามาจนถึงบริเวณตาดำนะคะเอาล่ะมาในส่วนของริมฝีปากกันบ้างนะคะ จากในรูปนะคะก็จะเป็นสีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น gradient lips นะคะ แบบนี้ หรือไม่บางคนอาจจะทาเป็นสีแดง หรือว่าชมพูบานเย็นก็ได้นะคะ คือเขาแบบมีหลายลุคเลยนะ นี้นะคะโบก็จะใช้ Etude House Fresh Cherry Tints นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ อาร์ ดี สามศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสีแดง ที่บริเวณตรงกลางของริมฝีปากบนและล่างนะคะ แล้วก็จากนั้นโบก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ MAC Studio Finish นะคะ เอ็น ซี สามสิบห้า ก็จะใช้กลบบริเวณขอบปากนะคะจากนั้นโบก็จะทาทับด้วยลิปสติกนะคะ ตัวนี้จะเป็น Bobbi Brown Creamy Matte Lip Color นะคะ สี Pink Lily เบอร์ สิบสอง ลงไปที่บริเวณที่เราลงลิปทินนะคะ ค่อยๆแตะเป็นยังไงบ้างคะ ฮาวทู ไม่ยากเลยใช่ไหม การแต่งตาก็ง่ายๆนะ แล้วก็ทาปาก Gradient Lips นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะแบบแต่งเข้าพร็อพนิดนึงก็แบบจะใส่เป็นเสื้อเอวลอยสีดำ แล้วก็จะเป็นเอ่อเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ หรือว่าจะสามารถใส่เดรสสีดำนะคะ อันนี้ก็แบบเอ่อเข้ากับการแต่งหน้าลุคแบบนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ หวังว่าจะชอบกันนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ